สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลทุกท่านทุกคนในรอบสายๆบ่ายๆแบบนี้นะครับกับผมเช่นเคยเอฟชนายุทธนะครับโอ้โหมาตามข่าวสารกันหน่อยนะครับ จากนั้นของทรอยดินี่ครับตำนานกองหน้าของวัตฟอร์ดได้แสดงทัศนะมองว่าบังโมซาร่าเนี่ยไม่ใช่ระดับโลกนะแบบวินิซิอุสจูเนียร์นะครับไม่ถึงกับระดับวินิซิอุสทรอยดินี่ตำนานกองหน้านะครับได้แสดงทัศนะบอกว่าโมฮัมเหม็ดซาร่าปีกยาแก้ปวดของลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ใช่นักเตะระดับ World Class ต่างจากวินิซิอุสจูเนียร์ของเรอัลมาดริด ฤดูกาลนี้โมซาร่าในวัย 32 ปียังเป็นตัวความหวังในเกมรุกของลิเวอร์พูลครับทำไปแล้ว 10 ประตูกับ 10 แอสซิสต์จาก 17 นัดแรกทุกรายการ ช่วยลิเวอร์พูลนำจ่าฝูงของทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ก่อนหน้านี้ซาร่าประสบความสำเร็จแทบทุกแชมป์กับลิเวอร์พูลคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกรวมถึงติดอันดับ 3 FIFA The Best ด้วยนะครับ ฉะนั้นของจินี่ครับได้ออกรายการของช่อง Talk Sport ครับก็ได้พูดถึงโมซาร่านะเขาบอกว่า โมซาร่าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมแต่ข้อถกเถียงที่ผมคิดมาตลอดคือเขาไม่ใช่ระดับ World Class ซาร่าคือคนสำคัญของลิเวอร์พูลและสโมสรไม่ควรปล่อยให้สถานการณ์เรื่องสัญญามาถึงจุดนี้แต่ผมเข้าใจเหตุผลเรื่องโครงสร้างการเงินที่พวกเขาต้องรักษาไว้ ความคิดเรื่อง World Class เป็นแค่ความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปสำหรับผมนักเตะ World Class คนนี้ที่ผมต้องการให้ลูกๆดูวิธีการเล่นเป็นตัวอย่างก็คือโมซาร่า หากลูกผมต้องการเล่นกองหน้าผมคงบอกให้พวกเขาดูสิ่งที่วินิซิอุสจูเนียร์ทำ ที่กำลังทำอยู่มากกว่าโมซาร่าเขาดูโดดเด่นกว่า ประสิทธิภาพจำนวนประตูซาร่านั้นน่าทึ่งหากได้ยินเรื่องนี้เขาคงจะถามกลับว่าใครคือดินี่วันนี้และซาร่ามีสิทธิ์ทำเป็นมันได้เต็มที่แต่มันคือความคิดเห็นของผมว่า โมซาร่าก็อีกแบบหนึ่งแต่วินิซิอุสจูเนียร์ก็ถือว่าเป็นระดับ World Class ถ้าเล่นกองหน้าต้องให้ไปดูที่วินิซิอุสจูเนียร์ถ้าเขาบอกว่า ถ้าลูกเขาจะดูการเล่นกองหน้าเนี่ยให้ไปดูที่วินิซิอุสมากกว่าโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทรอยดีนี่ครับได้ออกมาแนะนำแล้วก็ออกมาพูดถึงกรณีว่า โมซาร่าเนี่ยยังไม่ใช่ระดับโลกเหมือนของวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ อันนี้ในความคิดเห็นทุกคนเลยครับมองว่ายังไงนะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ถือว่ารอติดตามแล้วกันฟอร์มจะเป็นยังไงนะฮะ จากนั้นของดินี่เองก็ยังชี้ว่าโฟกัสผิดจุดด้วยนะครับชี้ไปที่ประธานเอ็มบัปเป้ครับ โยกมาเล่นที่เรอัลมาดริดแค่พยายามขายเสื้อแค่นั้นเองนะครับ ทางด้านของทรอยดินี่มองว่าเรอัลมาดริดให้ความสำคัญกับการขายเสื้อมากกว่าชัยชนะจากการเซ็นสัญญาเอ็มบัปเป้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา การย้ายทีมของเอ็มบัปเป้ไปที่มาดริดเนี่ยสร้างความฮือฮาอย่างมากนะครับยังไงก็ตามผลงานของเอ็มบัปเป้เนี่ยยังไม่เป็นที่ถูกคาดหวังไว้เลยตอนนี้ครับ นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่เรอัลมาดริดแบบไร้ค่าตัวเอ็มบัปเป้ยิงไปแล้ว8ประตูและแอสซิสต์ไป2ครั้งจากการลงสนาม16นัดในทุกรายการ แม้เป็นดาวซันโวอันดับ2ของสโมสรรองจากวินิซิอุสจูเนียร์ครับซึ่งยิงไปแล้ว12ประตูแต่เอ็มบัปเป้กลับถูกวิจารณ์ถึงความไม่สม่ำเสมอโดยยิงได้เพียงลูกเดียวเท่านั้นจาก7นัดหลังสุด ดินี่เองเชื่อว่าความคาดหวังของมาดริดอาจส่งผลกระทบต่อผลงานของเอ็มบัปเป้ โดยจากนั้นของดินี่ครับก็กล่าวกับ Talksport เขาบอกว่า มันอาจจะไม่ใกล้เคียงกับที่เราคาดหวังไว้เลย ส่วนตัวผมคิดว่าตอนที่พวกเขาได้เอ็มบัปเป้มาเนี่ยเขาคือจิ๊กซอว์ที่ขาดหายไปคล้ายๆกับตอนที่แมนซิตี้ได้ตัวเออร์ลิงฮาแลนด์คุณคาดหวังว่าเขาจะยิงประตูได้มากมายและเรอัลมาดริดฟอร์มกระฉูดแตก ตอนที่อยู่เปแอสเชเขามีอิสระที่จะทำอะไรก็ได้และความคาดหวังก็ไม่ได้สูงมากเพราะพวกเขาคงจองแชมป์ลีกอยู่แล้วแต่การไปมาดริดเนี่ยยังมีบาร์เซโลนาแล้วก็ตราหมีคอยขวางกั้งอยู่และยังมีความคาดหวังถึงแชมป์ลีกและแชมเปี้ยนลีกด้วยผมคิดว่าตอนนี้มันหนักเกินไปสำหรับเอ็มบัปเป้ ดิดี้มองว่าการตัดสินใจของมาดริดที่ให้เอ็มบัปเป้เล่นเป็นหน้าเป้านั้นไม่ได้ส่งเสริมศักยภาพของเอ็มบัปเป้เลยทางด้านของดินี่บอกว่า ผมไม่คิดว่าเขาเป็นหน้าเป้าโดยธรรมชาตินะผมรู้ว่ามันฟังดูบ้า เขาเล่นปีกซ้ายไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าวินิซิอุสจูเนียร์จองอยู่แล้วดังนั้นเรอัลมาดริดจึงผิดพลาดครั้งใหญ่พวกเขาเลือกชื่อที่อยู่บนเสื้อซึ่งขายได้และแบรนด์มากกว่าจะเลือกสิ่งที่ทำให้พวกเขาชนะดังนั้นบางทีเขาอาจจะต้องพูดคุยกันเล็กน้อยเกี่ยวกับการไปเล่นทางขวา นอกจากนี้ดินี่วิจารณ์เอ็มบัปเป้ว่าขาดวินัยและทำงานหนักระหว่างเกมโดยยกตัวอย่างฟอร์มการเล่นในเกมที่เจอบาร์เซโลนาดินี่บอกว่า ถ้าเป็นความฝันของเขาเขาต้องศึกษาการเล่นตรงกลางและเรียนรู้ที่ยืนในไลน์ให้ได้กว่านี้ ตอนที่ผมดูเขาเล่นกับบาร์เซโลนาพระเจ้าช่วยเขาล้ำหน้าไปประมาณ9ครั้งเห็นได้เขาว่องไวก็จริงแต่เขาทำให้ผมหงุดหงิดมากบางทีอาจจะเป็นเพราะผมโคตรช้าด้วยแหละ พวกที่เร็วๆแบบนี้ไม่ยอมลดความเร็วลงเลยดูเร่งเกินไปในแง่ถ้าเป็นความฝันของเขาจริงเขาต้องละทิ้งอีโก้ของตัวเองและทำงานหนักขึ้นอีกหน่อย อันนี้คือสิ่งที่ทรอยดินี่นะครับได้บอกว่าโฟกัสผิดจุดนะครับดินี่ก็ชี้ว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยมาที่เรอัลมาดริดแค่อยากจะขายเสื้อนะครับ นั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทางด้านของ กูรูนะครับได้ออกมาวิเคราะห์ นั่นแหละก็ถือว่าต้องรอให้ฟอร์มปังๆก่อนตอนนี้นะครับต้องรอก่อนก็ต้องรอดูแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราไปตามข่าวสารของปอป็อกบาลากองกลางตัวตัดผมกันหน่อยนะครับโรมาโน่ยืนยันว่าป็อกบาไม่ได้กลับมาซ้อมที่แมนยูนะครับ โอ้โหขนาดนี้จะมาได้ยังไง ฟาบริซิโอโรมาโน่ครับยืนยันว่ากองกลางตัวตัดผมอย่างปอป็อกบาเนี่ยไม่ได้กลับมาซ้อมกับทีมเก่าอย่างแมนยูระหว่างรอเลือกต้นสังกัดใหม่ ป็อกบาเขาเพิ่งยกเลิกสัญญากับยูเวนตุสไปหมาดๆนะครับด้วยความยินยอมพร้อมใจร่วมกันทั้งสองฝ่ายเพื่อให้เจ้าตัวอย่างป็อกบามีอิสระอย่างเต็มที่ในการเลือกทีมใหม่ในการกลับมาลงสนามอีกครั้งหลังพ้นโทษแบน กองกลางตัวตัดผมวัย 31 ปีอย่างป็อกบาสามารถเริ่มฝึกซ้อมได้อีกครั้งตั้งแต่เดือนมกราคมปีหน้าเป็นต้นไปนะครับแล้วก็มีสิทธิ์กลับมาเล่นได้ในเดือนมีนาคมที่จะพ้นโทษแบนกรณีใช้สารกระตุ้นซึ่งเป็นบทลงโทษที่ลดลงหลังยื่นอุทธรณ์สำเร็จ ช่วงต้นสัปดาห์มีรายงานจากสื่อหลายสำนักบอกว่าป็อกบาอาจจะหวนกลับมาซ้อมที่แคริงตันสนามซ้อมของอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างแมนยูในช่วงที่กำลังมองหาทีมใหม่ แต่ว่าล่าสุดทางลูกพี่อย่างโรมาโน่ครับออกมาบอกว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงเพราะปัจจุบันนักเตะไม่มีแผนที่จะไปซ้อมกับสโมสรไหนทั้งนั้นเพราะเรียกความฟิตอยู่ที่ไมอามี่ประเทศสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ทั้งป็อกบาแล้วก็แมนยูก็ไม่เคยมีการติดต่อกันอะไรอีกเลยในช่วงที่ผ่านมาหลังจากแยกทางกันนะครับ คือจบไม่สวยอยู่แล้วครับสำหรับป็อกบากับแมนยูนะครับ มันมีข้อกังขาหลายเรื่องนะครับไม่ใช่ว่าจู่ๆจะกลับไปซ้อมอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เป็นไปได้ยากมากนะครับที่มันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา ก็ต้องมารอดูอีกทีครับว่าจะแก้ปัญหาอะไรยังไงแต่ตอนนี้ก็ต้องมองหาทีมใหม่เล่นก่อนนะครับสำหรับป็อกบากองกลางตัวตัดผมรายนี้นะครับผมก็ต้องมารอดูเนาะว่าสุดท้ายแล้วจะไปอยู่กับทีมไหนในวัย 31 ปีสำหรับปอล ป็อกบานะครับ ก็ถือว่าต้องมารอดูในอีกทีนึงครับก็เอาใจช่วยแล้วกันก็ขอให้ซ้อมเรียกความฟิตกลับมาก่อนตอนแรกโดนแบน4 ปีนะครับแต่พอไปอุทธรณ์แล้วเนี่ยยื่นอุทธรณ์เรียบร้อยก็โดนลดโทษครับ เหลือ 18 เดือนนะครับแล้วก็ได้เล่นในเดือนนู้นน่ะเดือนมีนาคมปีหน้า 2025 นะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Triple Reward ลุ้นแหลกแจกกระหน่ำ U Score 365 จัดให้นะครับ 11,111 บาท 60 รางวัลในเดือนนี้แล้วก็แจก 1,000 บาท 60 รางวัลทุกสัปดาห์ในเดือนพฤศจิกายนตอนนี้ก็โอ้โห18 19 แล้วนะก็กลายครึ่งเดือนแล้วแหละนะครับก็กิจกรรมของช่วงลอยกระทงนะเทศกาลลอยกระทงครับแล้วก็ทุกสัปดาห์ก็แจก iPhone 16 สัปดาห์ละ 5 เครื่องครับตอนนี้ก็ 2 สัปดาห์สุดท้ายก็ไปลุ้นกันได้เลยถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ไปที่ @uscore365 มีอันดับหน้าด้วยนะครับเทียบไลน์ 1-30 พฤศจิกายนนี้ฝากไว้ด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไปทิ้งทวนกันที่ข่าวสารของโจชัวเซิร์กซีกันหน่อยครับน่าเป็นห่วงแล้วครับมีการเปิดเผยว่าเซิร์กเซ่นะครับความมั่นใจลดฮวบเลยหลังยิงไม่ได้นะครับ โจชัวเซิร์กเซ่ครับต้องดิ้นรนเค้นฟอร์มตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับแมนยูเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและตอนนี้ความมั่นใจของเขาต่ำสุดขีดเลย หัวหอกชาวดัตช์ย้ายจากโบโลญญานะครับมาอยู่กับแมนยูด้วยค่าตัว 36.5 ล้านปอนด์หลังฝากผลงาน 12 ประตูจากการลงสนาม 37 นัดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เซิร์กเซ่เนี่ยเป็น super sub ทำประตูชัยในเกมประเดิมสนามพบฟูแล่มแต่ฟอร์มของเขาน่าผิดหวังมากๆครับพอยิงไม่ได้เลยตลอด 15 นัดหลังสุด ดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้ได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริงในเกมแรกของรุดฟานนิสลอยในฐานะผู้จัดการทีมชั่วคราวที่พบกับเลสเตอร์แต่ผลงานก็ไม่น่าประทับใจจนกลับไปนั่งสำรองใน 3 เกมหลัง ตามรายงานก็บอกรายงานของเดอะมิเรอร์ครับก็บอกว่าความมั่นใจของเซิร์กเซ่อยู่ในขั้นต่ำสุดขีดละตอนนี้เขามีโอกาสที่จะเร่งฟอร์มกลับมาภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริมกุนซือคนใหม่ เซิร์กเซ่ติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดล่าสุดก็จริงครับแต่โดนตัดชื่อออกจากทีมชุดที่เอาชนะฮังการี 4-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาและต้องนั่งชมเกมการแข่งขันจากอาจารย์แทนนะครับโอ้โหก็ถือว่าไม่ได้ลง หมดสิทธิ์คำสร้อยนะครับผลงานกับแมนยูไม่เป็นที่ประจักษ์เงี้ยก็ถือว่า โดนนั่งดองไปโดยปริยายนะครับตอนนี้ก็มีการเปิดเผยว่าความมั่นใจของเซิร์กเซ่เนี่ยต่ำสุดขีดนะครับ ก็ยิงไม่ได้อะทำไงอะโอ้โหความมั่นใจมันก็หายไปหมดนะครับ ต้องเข็นฟอร์มกลับมาก่อนนะครับตอนนี้กู่ไม่กลับนะไม่เหมือนอยู่โบโลญญานะเว้ยอยู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก็ต้องแข่งกันให้หมดนะฮะตอนนี้ครับก็ต้องมารอดูอีกทีว่าจะกลับมาได้ไม่ได้นะครับกู่ไม่กลับก็ ออกทะเลยาวเลยต้องบอกงี้นะครับก็ต้องมารอดูเนาะ ในยุคของรูเบนอโมริมทุกท่านทุกคนมีความคิดเห็นอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์ก็มาพูดคุยกันได้เลยนะครับขอบพระคุณมากที่รับฟังข่าวสารในช่วงสายๆเที่ยงๆบ่ายๆแบบนี้ครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยฝากไว้ด้วยนะสำหรับท้องตึง Channel ครับไปติดตามด้วยครับกดใน YouTube นี่แหละครับภาษาไทยท้องตึง Channel นะครับ แล้วก็ฝากอยากซื้ออะไรในช่องก็จิ้มได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะปักหมุดไว้หมึกกรบไมโครเวฟ ทีวีซื้อหมดนะอยากซื้ออะไรก็ซื้อนะครับซื้อได้หมดดูได้ครับมีอะไรน่าสนใจก็จิ้มจิ้มจิ้มไม่สนใจก็ไม่ต้องจิ้มนะครับแค่นั้นเอง ง่ายๆเนาะ